ดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะ มีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับสำหรับการ บีบมะนาวยังไงไม่ให้ขมนะครับ ก็หลังจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำลงไปครับ โดยการใช้น้ำอุ่นนะครับ แต่ว่าถ้าเรา ขี้เกียจหาน้ำอุ่นนะครับ เราก็มีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ว่าจะให้เราบีบมะนาวสดๆนะครับ ไม่ให้มีรสขมนะครับเราก็จะใช้ตัวช่วยครับเป็นเกลือแกงนะครับหรือเกลือป่นเรานี้นะครับ วิธีการทำนะครับ ก็เอาคลุกไปกับเกลือเลยครับ เป็นเกลือป่นนะครับ นะครับ แล้วก็เอามือขยำขยำสักหน่อยนะครับ คือเอามือขัดขัดนะครับ ไม่ต้องขยำมาก ขัดไปแบบนี้นะครับ เราก็จะรู้สึกว่า น้ำมันหอมระเหยของเปลือกนะครับ ของเปลือกมะนาวครับเขา อาจจะมองเห็นว่าเขาหลุดออกมานะครับ เราก็สามารถทำแบบนี้นะครับ ครับเราทำแบบนี้ไปเลยครับ หลังจากที่เราทำนะครับ เราจะ หั่นมะนาวนะครับ แล้วก็บีบ น้ำของมะนาวนะครับ จะไม่มีรสขม เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับ คุณแม่บ้านนะครับ นะครับ ก็จะเห็นว่า มีน้ำมันหอมระเหยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปล้างน้ำให้ดูนะครับว่า ผิวของ มะนาวนะครับเขาจะเป็นมันนะครับ นี่ครับ ผมก็เอาไปล้างน้ำมาครับ ก็เห็นว่าผิวของเขานะครับ จะมี คราบเป็นคล้ายๆ เป็นน้ำมันหอมระเหยอยู่นะครับ แบบนี้ครับ ดูจาก น้ำที่เกาะลูกมะนาวนะครับ จากนี้ครับเราก็เอาไปหั่นบีบได้เลยนะครับ แล้วจะไม่มีรสขมเลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่าน ถ้าชอบก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ